ก็คือที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเหมืองแม่เมาะนะครับนำเจ้าหน้าที่ร่วมใจกันปลูกต้นไม้ปลูกป่าในโอกาสวันต้นไม้ประจำปีของชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ กิจกรรมนี้ครับไปจัดขึ้นที่บริเวณที่ทิ้งดินสวนเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับมีนายวิเชียรทรงพุทธผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตเหมืองแม่เมาะ1พร้อมด้วยนางปิยดา ขออภัยนะนางปิยดาจริยภูมิผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตเหมืองแม่เมาะ2นำทีมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเหมืองแม่เมาะกว่า 50 คนนะครับเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมพิเศษที่เหมืองแม่เมาะจัดทำขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันวิสาขบูชาซึ่งมีมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้เป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติและยังเป็นการสืบสานปณิธานความดีแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยนะครับด้วยการรวมพลังการปลูกต้นไม้ถวายเป็นราชสักการะนั่นเองครับ
กิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าทางกฟผ.เหมืองแม่เมาะนี่นะครับได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทำการฟื้นฟูสภาพเหมืองแม่เมาะปลูกป่าไม้ทดแทนครับพื้นที่ขุดถ่านหินลิกไนท์ปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับให้กลับสู่สภาพเดิมก่อนการทำเหมืองหรือว่าดีกว่าเดิมด้วยนะครับซึ่งการปลูกป่าฟื้นฟูสภาพเหมืองแม่เมาะนี่นะครับได้ดำเนินการมาแล้วกว่า 30 ปีครับโดยควบคู่ไปกับการภารกิจหลักนะฮะในการผลิตถ่านหินลิกไนท์ส่งให้กับโรงไฟฟ้าแม่เมาะเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าครับ